DZee Movie ภูมิใจเสนอ สปอยโคตรมัน Rise of the Guardian ห้าเทพผู้พิทักษ์ถ้าพร้อมกันแล้ว เริ่มได้ เรื่องราวเริ่มต้นที่ชายคนหนึ่งเขาได้จมน้ำไปท่ามกลางความมืดมิด และชายผู้นี้ได้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับความกลัว เขาได้โดนนำตัวขึ้นมาจากน้ำโดยบุรุษในดวงจันทร์ พี่แกจำอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง เขามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงทำไมดวงจันทร์ถึงเลือกเขา ทุกๆอย่างยังเป็นปริศนา พี่แกก็ขึ้นมาจากน้ำและได้เจอกับไม้เท้า และก็ได้รู้ว่าตัวเองนั้นมีพลังพิเศษด้วย โดยพี่แกสามารถใช้พลังน้ำแข็งและความหนาวเย็นได้ แถมพี่แกยังควบคุมลมได้อีกด้วยเว้ยเฮ้ยพ่อหนุ่มหล่อคนนี้ก็ได้เจอกับหมู่บ้านใกล้ๆ และเขาก็ได้มุ่งหน้าไปที่นั่น พี่แกได้เดินไปทักทายกับชาวบ้าน เพื่อถามว่าที่นี่มันที่ไหนเหรอ แต่ไม่มีใครสนใจพี่แกเลยครับ แถมเดินทะลุผ่านพี่แกได้ด้วย ทุกคนไม่มีใครเห็นเขาเลยสักคนเดียวหนุ่มหล่อคนนี้มีชื่อว่าแจ็คฟอร์ดพระเอกของเราไงล่ะ และนี่คือเรื่องราวที่ผ่านมานานแสนนานแล้ว 300 ปีต่อมาณขั้วโลกเหนือ มีหนุ่มใหญ่อยู่คนหนึ่งที่กำลังสนุกสนานกับการแกะสลักน้ำแข็ง พี่แกชื่อว่านอตหรือซานตาคลอสของเราไงล่ะ หนึ่งในเทพผู้พิทักษ์ของโลกนี้นอตได้ใช้ชีวิตที่นี่พร้อมกับเอลและเยติ และตอนนี้เขาได้เห็นว่าดวงไฟของเด็กๆบนโลกนี้ เริ่มที่จะดับลงไปแล้ว พี่แกก็งงเลยครับว่ามันเกิดส้นตีนอะไรขึ้นวะเนี่ย ว่าแล้วก็ได้มีพลังมืดมาปกคลุมลูกโลกนั้น และมันได้สลายหายไปนอตก็เลยสั่งรวมพลเทพผู้พิทักษ์ทันทีทันใดเลยล่ะครับ แสงสีเขียวก็ได้กระจายออกไป เพื่อเรียกเหล่าผู้พิทักษ์มารวมตัว เธอคนนี้คือ Tooth Fairy หรือนางฟ้าฟันน้ำนม เทพผู้พิทักษ์ฟันน้ำนมของเด็กๆ ที่เธอไปเก็บฟันน้ำนมใต้หมอนของเด็กๆ เพื่อแลกกับเงิน และพี่หล่อคนนี้ก็คือแซนแมนหรือแซนดี้มนุษย์ทราย เขาเป็นนักสถาปนิกผู้นำฝันดีมาให้แกเด็กๆ เพื่อสร้างจินตนาการในตอนที่เด็กๆกำลังฝันอยู่ พี่แกได้เปลี่ยนทรายเป็นเครื่องบินและซิ่งไปหาพี่ซานต้าเลย ส่วนพี่หน้าโหดคนนี้คือบันนี่มัน หรือกระต่ายอีสเตอร์ ซึ่งเป็นทายาทคนสุดท้ายของเผ่าพันธุ์นักบวชนักรบกระต่ายยักษ์จากโบราณกาลและพี่แกรับหน้าที่ไปวางไข่อีสเตอร์ให้กับเด็กๆครับ และแล้วทุกคนก็ได้มารวมตัวกันนอตได้บอกครับว่าเมื่อกี้ไอ้บูกี้แมนหรือพิชแบ็กมันได้บุกมาที่นี่ และมันต้องวางแผนร้ายอะไรแน่ๆเลยแซนดี้ก็ได้บอกทุกๆคนครับว่าตอนนี้แสงของดวงจันทร์นั้นส่องลงมาแล้ว เพราะว่าบุรุษในดวงจันทร์ได้ส่งข่าวมาให้ผู้พิทักษ์ว่า ตอนนี้ไอ้พิชแบ็กมันกลับมา และพี่บุรุษดวงจันทร์ก็ได้เลือกผู้พิทักษ์เพิ่ม เขาคนนั้นก็คือแจ็คฟอนไงล่ะ ทุกคนก็งงเลยสิครับไอตัวเจ้าปัญหาสร้างความวุ่นวายอย่างแจ็คฟอสเนี่ยนะจะมาเป็นผู้พิทักษ์เหรอบ้าบอจริงๆเลยเจียวไอ้บันนี่ก็ได้บอกครับว่าไอ้แจ็คฟอสน่ะเป็นได้ทุกอย่างแหละยกเว้นอย่างเดียวก็คือเป็นผู้พิทักษ์พี่แกไม่ค่อยถูกกับพี่แจ็คเลยแหละครับภาพก็ได้ตัดมาที่ฤดูหนาวในเมืองเมืองหนึ่งแจ็คฟอสก็ได้ป่วนเมืองโดยการใช้พลังของเขาทำให้เกล็ดน้ำแข็งเต็มเมืองเลยแหละครับแถมเขาก็ได้ใช้พลังควบคุมลมบินเล่นไปทั่วเมืองเลยและวันนี้ก็คือวันหิมะหรรษาแจ็คฟอสก็ได้บรรเลงให้เด็กๆทุกคนมีความสุขกับหิมะในวันนี้แหละครับเด็กหนุ่มตัวน้อยคนนี้มีชื่อว่าเจมี่พี่แกเชื่อว่าเทพผู้พิทักษ์นั้นมีอยู่จริงแจ็คฟอสก็ปาหิมะให้เด็กทุกคนเล่นกันอย่างสนุกสนานเลยครับพี่แจ็คก็ได้พาเจมี่ซิ่งทั่วเมืองเลยเว้ยพี่แกนี่สนุกมากเลยในคืนนั้นแจ็คก็ได้มาดูเจมี่กับครอบครัวด้วยล่ะครับพี่แกก็ได้แต่สงสัยเลยถามพระจันทร์ไปว่าทำไมไม่มีใครเห็นแจ็คฟอสเลยล่ะฉันต้องทำบันพลือนี่ทุกๆคนถึงจะรับรู้ว่าเขามีอยู่จริงและแล้วทรายฝันดีก็พุ่งไปหาเด็กๆครับได้เวลาทำงานของแซนดี้แล้วไงล่ะแต่แล้วไอ้พีชแบ็กก็ปรากฏตัวขึ้นมันทำให้ทรายสีทองนั้นเปลี่ยนเป็นสีดำนั่นหมายความว่าทำให้ฝันดีของเด็กๆกลายเป็นฝันร้ายแล้วไงล่ะไอ้บูกี้แมนมันกลับมาแล้วล่ะครับและแล้วไอ้บันนี่บันก็ได้มาเจอกับแจ็คฟอสแล้วครับและแจ็คฟอสก็ได้โดนพวกเยตีจับตัวไปและเขาก็ได้มาโผล่ที่บ้านของนอตล่ะครับทุกคนก็ได้มาต้อนรับแจ็คและได้บอกว่าแจ็คฟอสนั้นเป็นหนึ่งในผู้พิทักษ์ให้กับเด็กๆแล้วล่ะพี่ซานต้ากำลังจะแต่งตั้งให้แจ็คฟอสเป็นผู้พิทักษ์ไว้แต่พี่แกไม่เอาด้วยครับเพราะผู้พิทักษ์นั้นไม่ใช่แนวของพี่แกเลยและแล้วนางฟ้าฟันน้ำนมและทุกๆคนก็ได้อธิบายครับเตรียมตัวฟังรับไฟแต่ละดวงที่อยู่บนลูกโลกนี้มันคือตัวแทนของเด็กๆที่เชื่อกันว่าผู้พิทักษ์นั้นมีอยู่จริงไม่ว่าจะดีดื้อน่ารักหรือกวนตีนผู้พิทักษ์ก็อยากคุ้มครองพวกเขาอย่างสุดความสามารถและในตอนนี้ไอ้พิชแบ็กมันกำลังกลับมาคุกคามพวกผู้พิทักษ์เขาจะทำให้พวกเด็กๆนั้นเลิกศรัทธาแก่พวกผู้พิทักษ์และเปลี่ยนฝันดีเป็นฝันร้ายและมอบความกลัวให้กับเด็กๆพวกนั้นล่ะครับนอตก็ได้บอกว่าที่จริงแล้วบุรุษในดวงจันทร์เป็นคนเลือกแจ็คมาเป็นผู้พิทักษ์นี้ทำไมเขาต้องเลือกข้าล่ะไอ้บันนี่มันก็ได้บอกแจ็คครับว่าเขานั้นไม่มีใครเห็นหัวเลยใช่ไหมไม่มีใครศรัทธาในตัวเจ้าเลยใช่ปะทั้งคู่ก็เลยทะเลาะกันเลยเว้ยมีปัญหามากเลยไว้จริงจ้อพี่ซานต้าก็เลยพาตัวแจ็คมาเดินเล่นครับและชวนคุยกันพี่แกก็ได้บอกว่าบุรุษในดวงจันทร์นั้นเลือกเขามาเพราะว่าเหตุผลบางอย่างแต่ตอนนี้แจ็คฟอสนั้นไม่รู้เลยว่าตัวตนของตัวเองที่แท้จริงของเขามันคืออะไรเลยไม่เข้าใจว่าการเป็นผู้พิทักษ์คืออะไรด้วยล่ะครับแต่แล้วไอ้บันนี่มันก็ได้วิ่งมาบอกว่าเกิดเรื่องที่วังทันตะแล้วล่ะว่าแล้วทุกคนก็ได้ขึ้นรถลากของพี่ซานต้าและได้ซิ่งไปที่นั้นด้วยความเร็วเลยแหละครับแต่พอมาถึงได้มีพลังงานบางอย่างสีดำพุ่งมาเต็มเลยพวกมันจับธิดาฟันน้ำนมไว้แถมพวกมันได้มาปล้นฟันน้ำนมของพวกเด็กๆที่เก็บไว้ที่นี่ไปด้วยแหละครับและแล้วไอ้พีชแบ็กก็ได้โผล่มามันได้บอกให้ผู้พิทักษ์รู้ว่าพวกเขานั้นกำลังจะเจอกับความน่ากลัว และแล้วปราสาททันตะก็เริ่มสลายแล้วล่ะครับ เพราะว่าเด็กๆนั้นเริ่มตื่นแล้ว และได้รับรู้ว่านางฟ้าฟันน้ำนมนั้นไม่มีจริง พวกเด็กๆจึงเลิกศรัทธานางฟ้าฟันน้ำนมแล้วครับ การที่ผู้พิทักษ์ไม่มีเด็กๆศรัทธานั้น จะทำให้ทุกๆ สิ่งที่พวกเขาปกป้อง ทั้งความหวัง ความฝัน ทั้งหมดรวมถึงพวกเขาจะสูญสลายไปด้วย เหลือแค่ความมืดและความน่าสะพรึงกลัวไงล่ะ และแล้วไอ้พีชแบ็กมันก็หนีไปเลยล่ะครับ นางฟ้าฟันน้ำนมก็ได้มาบอกแจ็คครับ ว่าที่มันมาขโมยฟันของพวกเด็กๆไปนั้น เพราะว่าในฟันนั้นมีความทรงจำของวัยเด็กอยู่ไงล่ะ แจ็คก็รู้แล้วครับว่าความทรงจำในวัยเด็กของเขานั้นอยู่ที่นี่ ถ้าเขาเอาฟันน้ำนมของเขากลับมาได้แจ็คฟอสก็จะสามารถจำทุกอย่างได้ไงล่ะ และแล้วร่างกายของทูชก็เริ่มสลายไปแล้วล่ะครับนอตก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าให้พวกผู้พิทักษ์นั้นไปช่วยเก็บฟันของเด็กๆ เด็กๆก็ยังจะมีความศรัทธาต่อทูชอยู่ และปฏิบัติการเก็บฟันน้ำนมก็ได้รับขึ้น ทุกคนก็แข่งกันเก็บฟันเด็กเลยเว้ยเฮ้ยวิ่งกันอย่างสนุกสนานเมามัน แต่ทั้ง 4 คนเอาฟันมาได้ แต่พวกเขาลืมเอาตังค์ใส่ไว้ พวกเขาก็ซิ่งกลับไปเอาเหรียญวางอีกรอบ แถมได้เอาของขวัญต่างๆนานาให้กับพวกเด็กๆนั้นด้วย แจ็คกับทูธก็ได้มาอยู่ที่ห้องของเจมมี่แหละครับ และแล้วผู้พิทักษ์คนอื่นๆก็มาที่ห้องนี้ พวกเขาส่งเสียงดังจนทำให้เจมมี่ตื่นขึ้นมา แถมพี่แกได้เห็นทุกๆ คนตัวเป็นๆเลยล่ะครับ ยกเว้นแจ็คฟอร์ดอยู่คนเดียว เพราะว่ายังไม่มีใครศรัทธาในตัวพี่แกไงล่ะครับ แต่แล้วหมาหน้าบื้อก็ไล่ไอ้บันนี่ไว้ ทุกคนนี่วิ่งกันกระจุยกระจายหมดเลย แซนดี้ได้ปาทรายใส่มัน แต่พี่แกก็ดันทำให้ทุกคนหลับไปเลยแหละครับ และแล้วไอ้ม้าพยศของพิชแบ็กก็มา ทั้งแจ็คและแซนดี้ก็ตามมันไป โซฟีน้องสาวของเจมมี่ก็เข้ามาในห้องครับ แถมได้เอาลูกแก้วประตูมิติมาเล่นทำให้เธอนั้นไปยังดินแดนของไอ้บันนี่เลยแหละครับ ชิบหายแล้ว แซนดี้กับแจ็คก็ได้ตามม้าอาภาพรนครสวรรค์สีดำนั้นไป และพวกเขาทั้งสองคนก็ได้เจอกับพิชแบ็กแซนดี้ได้สู้กับมันไว้ และพี่แซนดี้สามารถเอาชนะมันได้ แต่พวกมันเรียกกำลังเสริมมา พวกม้ามากันเต็มเลยแหละครับ แซนดี้กับแจ็คก็สู้พวกมันอีกรอบ และพวกพิทักษ์ที่เหลือก็มาช่วยอีกแรง แซนดี้ได้ต้านพลังมันไว้สุดความสามารถ แต่แล้วไอ้พีชก็ยิงแซนดี้เข้าให้เลยทำให้ทรายสีทองของพี่แกกลายเป็นสีดำแซนดี้ก็โดนไอ้พีชแบ็กกลืนกินจนหมดสิ้นเลยแหละครับ แจ็คนั้นโมโหมันมากเลยพุ่งเข้าไปหามัน แจ็คฟอร์ดก็ได้ปะทะพลังกับมันอย่างจังทำให้พลังที่อยู่ในตัวแจ็คพุ่งออกมาทรายของมันเปลี่ยนเป็นน้ำแข็งและระเบิดเลยเว้ยทุกคนก็สามารถช่วยแจ็คไว้ได้ ไอ้บูกี้แมนมันสะใจมากเลยครับ เพราะว่าพี่แกได้เจอกับคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อแล้วไงล่ะ ทุกคนได้กลับมาไว้อาลัยให้กับแซนดี้ด้วยความเศร้าเหงาหงอยกันทุกคนเลย แถมตอนนี้ดวงไฟของเด็กๆก็ลดลงไม่หยุดไม่หย่อนเลยล่ะครับ แต่ไอ้บันนี่มันก็บอกทุกคนว่าเรายังสามารถพลิกสถานการณ์นี้ได้ เพราะว่าวันพรุ่งนี้คือวันอีสเตอร์แล้วไงล่ะ บันนี่ได้พาทุกคนไปที่รังของพี่แกเลย พอมาถึงที่รังนี้ บันนี่ก็ได้รับรู้ถึงพลังงานบางอย่าง นั่นก็คือโซฟีน้องสาวของเจมมี่ไงล่ะ เจ๊แกก็วิ่งเล่นไปทั่วเลยล่ะครับ และบันนี่ก็เริ่มสร้างไข่อีสเตอร์จำนวนมหาศาลขึ้นมา มีการย้อมสีด้วยแหละ โซฟีแบกกระชับก็เล่นกันอย่างเมามัน และเธอก็ได้หลับไป แจ็คก็เลยอาสากลับไปส่งโซฟีที่บ้านเองครับ แต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงเรียกเขาพระเอกเลยตามเสียงนั้นไป จนได้มาเจอกับซากเตียงเก่าๆในป่าลึก แถมใต้เตียงนั้นก็มีรูอยู่ด้วย แจ็คได้ลงไปที่รูนั้น และได้เจอเข้ากับธิดาน้อยฟันน้ำนมที่โดนจับตัวอยู่ ที่นี่ก็คือรังของไอ้พิชแบ็กไงล่ะ แจ็คก็ได้มาหาฟันน้ำนมของเขาด้วยล่ะครับ แต่ไอ้พิชแบ็กมันก็โผล่มา มันได้หลอกล่อแจ็คด้วยความมืดซะอยู่หมัดเลย และในมือมันตอนนี้มีฟันน้ำนมของแจ็คอยู่ด้วย พี่แกได้เอามันมาให้พระเอก และได้บอกแจ็คฟอร์ดว่า รู้ไหมว่าเจ้าทำอะไรลงไปแล้ว แจ็คฟอร์ดได้โผล่มาที่รังของบันนี่ และตอนนี้ไข่อีสเตอร์ได้แตกหมดแล้วล่ะครับ ที่งานของอีสเตอร์ปีนี้ก็ไม่มีไข่ให้เด็กๆหาเลยสักอัน เด็กทุกคนก็เศร้ากันเลยแหละครับ แถมตอนนี้เด็กทุกคนก็ไม่เห็นไอ้บันนี่แล้วล่ะ แจ็คก็ได้โผล่มา ทุกคนก็ได้ถามแจ็คครับว่ามึงไปไหนมาวะเนี่ย รู้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไอ้พีทมันบุกรังอีสเตอร์และทำลายไข่ทั้งหมดเลย ไอ้บันนี่มันโกรธมากเลยครับ ที่แจ็คไม่มาช่วยพวกเขา และวันอีสเตอร์ ความหวังสุดท้ายของพวกผู้พิทักษ์ก็ได้พังลงไป แจ็คก็หนีออกมาจากพวกเขาเลยแหละครับ และตอนนี้เด็กๆทุกคนก็หมดศรัทธาในตัวเทพผู้พิทักษ์แล้ว แต่เจมี่ก็ได้บอกทุกคนว่าเขานั้นเห็นเทพผู้พิทักษ์มากับตาเลย พวกเขาไม่อยู่จริงนะคะ แต่เพื่อนๆก็ได้บอกว่ามันก็แค่ความฝันของเจมี่ นายไม่เคยเจอฝันร้ายแบบพวกเรานี่ ตอนนี้ไอ้พีชแบ็กมันทำให้เด็กๆทุกคนเจอกับฝันร้ายในทุกๆ คืนเลยแหละครับ แจ็คก็ได้มาที่ขั้วโลก พระเอกก็ได้เจอกับไอ้พีชแบ็กอีกครั้ง แจ็คก็ได้พุ่งไปสู้กับมันเลยเว้ย สู้ไปสู้มาไอ้พีชมันก็ได้บอกว่า เขาเข้าใจความรู้สึกของแจ็คดี คนที่อยู่โดดเดี่ยวไม่มีใครศรัทธา เพราะว่าเขาก็เป็นเหมือนกัน มันได้ชวนแจ็คฟอร์ดมาอยู่ฝ่ายเดียวกับเขาครับ ความกลัวและความหนาวเหน็บ พลังของทั้งสองเข้ากันได้ดีแน่นอน แต่แจ็คก็ไม่เอาด้วยครับ และมันก็ได้จับเทพธิดาฟันน้ำนมไว้ มันจะฆ่าเธอแล้วถ้าแจ็คไม่ส่งไม้เท้าให้มัน พี่แจ็คก็เลยต้องยอมส่งไม้เท้านั้นให้กับไอ้พีชไปเลยแหละครับ ธิดาน้อยก็ได้กัดมือมัน และมันก็ขว้างเธอจนปลิวเลย แถมมันได้หักไม้เท้าของแจ็คด้วย และแจ็คก็ได้ตกเหวไปเลยแหละครับ แจ็คได้นั่งเศร้ากับธิดาน้อยเลย แต่แล้วเสียงเรียกแจ็คก็ได้ดังขึ้น เขาได้เอากล่องใส่ฟันน้ำนมของเขาขึ้นมาและได้เปิดมัน แจ็คก็ได้รับรู้ความทรงจำของเขาในวัยเด็ก ในตอนที่แจ็คยังมีชีวิตอยู่นั้น เขาชอบสร้างความสุขให้กับเด็กๆ และทำอะไรขำๆให้เด็กหัวเราะครับ แต่อยู่มาวันหนึ่งแจ็คและน้องของเขาออกไปข้างนอกบ้าน ทั้งคู่ได้มาเล่นธารน้ำแข็งกัน แต่มันก็กำลังจะแตกครับ น้องสาวของแจ็คนั้นกลัวมาก แจ็คก็เลยหลอกล่อเธอโดยการทำให้เธอสนุก และแจ็คก็ได้ใช้ไม้เท้านั้นเกี่ยวเธอไปที่ปลอดภัย แต่แจ็คก็ตกวังน้ำนั้นซะเองเลยแหละครับ และแจ็คก็ได้ตายห่าไป บุรุษในดวงจันทร์เลยทำให้แจ็คเป็นแจ็คฟอร์ดผู้สร้างความสนุกให้กับเด็กๆไงล่ะ แจ็คได้รับรู้ถึงอดีตของเขาและได้รู้ว่าเหตุผลที่เขาเป็นผู้พิทักษ์นั้นคืออะไร แจ็คได้มาต่อไม้เท้าของเขากลับมา และมุ่งหน้าไปช่วยเทพธิดาน้อยจากกรงแต่ตอนนี้ดวงไฟนั้นก็ได้เหลือน้อยเต็มทีไอ้พีชมันทำลายความเชื่อของเด็กๆทุกคนจนหมดสิ้นเลยแหละครับ เหลือเพียงแค่ไฟดวงเดียวแล้วล่ะ และไฟดวงเดียวนั้นก็คือเจมี่ไงล่ะครับผ มแจ็คฟอร์ดก็รีบมุ่งหน้าไปหาพี่แกเลย ตอนนี้เจมี่ได้คุยกับตุ๊กตาของเขา เพราะว่าพี่แกเริ่มลังเลแล้วครับว่าที่เขาเห็นผู้พิทักษ์นั้นเป็นเรื่องจริงหรือหลอกเนี่ย แต่แจ็คก็ได้มาแสดงให้เจมี่เห็นว่าพวกผู้พิทักษ์นั้นมีอยู่จริง หิมะก็ได้ตกในห้องของเจมี่เลยครับ เจมี่ก็ได้รู้ว่านี่คือพลังของแจ็คฟอร์ดแน่นอน แถมเจมี่ก็ได้เห็นตัวแจ็คแล้วด้วยไว้พี่แกถึงกับตะลึงตึงโป๊ะกันเลยทีเดียวเชียวเลยแหละครับ แจ็คฟอร์ดมันก็ดีใจมากเลยว่าในที่สุดก็มีคนเห็นเขาสักที แจ็คก็ได้เล่าครับว่าวันหิมะหรรษา และคนที่พาเจมี่ซิ่งนั้นคือเขาเองแหละ ผู้พิทักษ์คนอื่นๆก็ได้มาที่บ้านเจมี่ครับ แต่ตอนนี้พวกเขาได้หมดแรงแล้ว เพราะความศรัทธาของพวกเด็กๆหายไปจนหมดสิ้น แถมไอ้บันนี่มันได้กลายเป็นกระต่ายน้อยตลกไปแล้วล่ะครับ แต่ความซ่าของพี่แกยังไม่หายไว้ และแล้วไอ้พีชแบ็กก็โผล่มา มันก็มาหาดวงไฟดวงสุดท้ายนั่นเช่นกัน พระเอกของเราก็ได้ปะทะกับไอ้บูกี้แมนอีกครั้ง แต่พลังของมันแกร่งขึ้นกว่าเดิมมาก ทุกคนก็พาเจมี่หนี แต่ไอ้พีชมันก็ตามมา มันพยายามทำให้เจมี่กลัวครับ แจ็คก็เลยนึกถึงตอนที่น้องเขากลัว และได้บอกเจมี่ว่ามาเล่นอะไรสนุกสนุกกันดีกว่า พี่แกก็ได้ขว้างน้ำแข็งใส่ไอ้บูกี้แมนและพาทุกคนซิ่งไปเลยแหละครับ เจมี่ได้ชวนเพื่อนๆของเขาออกมาเล่นด้วย ทุกคนก็ซิ่งเล่นในเมืองกันอย่างสนุกสนานเลย แต่แล้วความมืดมหาศาลกำลังปกคลุมเมืองนี้ล่ะครับ เด็กๆก็ไม่ยอมให้ผู้พิทักษ์ของเขาเป็นอะไรแน่นอนทรายดำก็พุ่งมา และเจมี่ก็ได้เอามือไปกันไว้ทรายได้ปะทะกับมือของเจมี่และได้กลายเป็นทรายสีทอง และมันก็ทำให้เด็กๆกลับมาฝันดีอีกครั้ง จนทำให้พลังของเทพผู้พิทักษ์ทุกคนกลับมาเลยเว้ยพวกเขาได้ไปสู้กับไอ้บูกี้แมนอย่างโมมัน มันกำลังจะฆ่าแจ็คฟอร์ดแล้วล่ะครับ แต่ทรายสีทองก็ได้มาดึงตัวมันไป และตอนนี้แซนดี้จอมเฟียวเงาะก็ได้กลับมาแล้วละเว้ยเฮ้ยพี่แกได้อัดไอ้บูกี้แมนจนแน่นิ่งเลยครับ และแล้วพี่แซนดี้ก็คืนฝันดีให้กับเด็กน้อยทุกๆคนธิดาน้อยก็ได้กลับมามีพลัง ทุกๆ อย่างได้กลับมาเป็นปกติอย่างที่เคยเป็น แล้วทุกๆ คนก็ได้มาขว้างหิมะเล่นกันเลยแหละครับ ในตอนนี้ไอ้บูกี้แมนมันไม่มีตัวตนแล้วล่ะครับ เพราะว่าเด็กๆไม่มีใครกลัวมันแล้วไงล่ะ มันก็เลยหนีไปเลยไว้ แต่แล้วผู้พิทักษ์ก็ได้มาขวางไว้ ไอ้ม้าพยศของมันก็มา พวกมันรับรู้ถึงความกลัวของไอ้บูกี้แมนครับ และมันก็ลากไอ้พิชแบ็กหน้าส้นตีนกลับไปขังไว้ที่ใต้ดินเลยล่ะครับ พี่ซานต้าก็ได้มาหาแจ็ค และเขาก็ได้บอกว่าพร้อมหรือยังล่ะสำหรับเป็นผู้พิทักษ์ และแจ็คฟอร์ก็ได้ทำการสาบานตนว่าแจ็คนั้นจะเป็นผู้ปกป้องความหวัง ความปรารถนาและความฝันของพวกเด็กๆ ว่าพวกเขานั้นคือทั้งหมดที่เราพวกพิทักษ์ต้องปกป้อง และแจ็คฟอร์ดก็เป็นหนึ่งในห้าผู้พิทักษ์แล้วล่ะเว้ยแจ็คก็ได้มาบอกลาเด็กทุกๆคนแหละครับ เจมี่ก็ได้มากอดแจ็คอีกด้วย ทั้งห้าผู้พิทักษ์ก็ซิ่งออกไปและเด็กทุกๆคนก็อยู่อย่างมีความสุข และเรื่องราวของ Rise of the Guardian ห้าเทพผู้พิทักษ์ที่โคตรมันก็ได้จบลงไป เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Rise of the Guardian ห้าเทพผู้พิทักษ์นะครับ เป็นการ์ตูนอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมเคยดูเล่นในอดีตนะ แต่ว่าก็ลองกลับไปดูอีกครั้งมันก็สนุกเหมือนเดิมนะครับ เป็นการ์ตูนอีกเรื่องหนึ่งที่สนุกมากๆเลยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนละไปละจุ๊บๆ